เซนบา์ดีจะเป็นนวัตกรรมในการลดความอ้วนที่มุ่งเน้นไปที่การสลายไขยมันและมีการเสริมสร้างกล้ามเนื้อจึงทำให้เราลดความอ้วนได้อย่างมีประสิทธิภาพเซนบาดีประกอบด้วยผลิตภัณฑ์3ชนิดชนิดที่1 คือเซนเชฟชนิดที่2คือเซนฟิตชนิดที่3คือเซนฟิลส์มาดูชนิดที่1กันนะคะก็คือเซนเชฟจะช่วยลดความอยากหวานและลดความหิวโดยเซนเชฟจะช่วยให้ฮอร์โมนเลปตินสื่อสารกับสมองได้ดีเมื่อมีการสื่อสารกับสมองได้ดี เราจะรู้สึกอิ่มนะคะนั่นก็หมายความว่า stop craving นะคะและเมื่อเลปตินสื่อสารกับสมองได้ดีก็จะกระตุ้นให้เราเอาไขามันสะสมออกมาเผาผลาญได้ง่ายขึ้นนั่นก็หมายความว่ามัน start burning fat นั่นเองผลพันธ์ตัวที่2ก็คือเซนฟิตช่วยทำให้ตัวกระชับนั่นเองค่ะเซนฟิตคืออะไร เซนฟิตก็คือโปรโตีนแต่เป็นโปรโตีนที่ย่อยมาแล้วย่อยมาเป็นกรดอะมิโนทำให้เราสามารถนำเอาไปใช้ได้ทันทีและกรดอะมิโนที่ได้มานี้จะเป็นกรดอะมิโนจำเป็นซึ่งจำเป็นต้องได้รับจากอาหารและเซนฟิตจะมีแอลลิวซีนและไอโซลิ c ซีนซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในกล้ามเนื้อ เมื่อเราทานเซนฟิตเข้าไปแล้วเราก็จะพอผานเพิ่มขึ้นนั่นก็หมายความว่าเรารีบิวมัสเซานั่นเองค่ะผลิตภัณฑ์ตัวที่3คือเซนฟิลส์เซนฟิลส์ใช้ทดแทนอาหารได้หนึ่งมือ้อเพราะว่าเซนฟิลส์เป็นอาหารที่ครบมีโปรโตีนจากเวและมีกยากใยอาหารด้วยค่ะและนอกจากนี้ยังมีโปรไบโอติก5สายพันธุ์ ซึ่งจะช่วยทำให้เรามีการย่อยและดูดซึมอาหารได้ดีมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะแนะนำให้แทนอาหารหนึ่งมือ้อและควรจะเป็นมื้อเช้าเพราะคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้รับประทานอาหารเช้ากันและควรจะรับประทานผลไม้ร่วมด้วยในขนาดสักหนึ่ปั้นจะทำให้เรามีความรู้สึกของการเคี้ยวเพราะบางท่านเวลาดื่มเซนฟิลส์ไปอย่างเดียวจะมีความรู้สึกเหมือนดื่มน้ำแล้วก็จะมีความ อยากที่จะทานอาหารเป็นมื้อต่อซึ่งเซนฟิลแทนอาหารหนึ่งมื้อแล้วเราไม่ควรที่จะรับประทานอาหารต่อนะคะจะเห็นได้ว่าเซนบอดี้ออกแบบเพื่อให้เราสลายไขมันนั่นก็คือแฟตลอสไม่ใช่เวทลอสเพราะฉะนั้นเราจึงผอมอย่างมีสุขภาพผอมแบบเนื้อแน่นกระชับหน้าตาสดใส ไม่ร่วงโรยและพึงจำไว้เลยนะคะว่าเราจะไม่อดอาหารเด็ดขาดเราควรจะต้องกลับมาทานอาหารครบทั้งสามือ้อเพียงแต่ว่าล่องลดแป้งลงเพิ่มโปรตีนให้เพียงพอมีผักและผลไม้และที่สำคัญดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยค่ะ